ในที่สุดก็มาเยือนประเทศไทยให้ได้จับจองกันแล้วกับ Honda X-ADV โฉมใหม่ หลังจากที่หลายๆ คนต่างพากันถามหากันตั้งแต่ในงาน EICMA 2024 ที่ผ่านมา และในปีนี้ปี 2025 ทาง Honda Big Wing ได้ทำการเปิดตัวรถแบบไม่ต้องรออีเวนต์กันเลยครับ ภายใต้คอนเซปต์ Urban Transporter Plus Adventure นี่เอง ก่อนจะมาดู X-ADV คันนี้ เราขอพาทุกคนมาทำความรู้จักประวัติของมันคร่าวๆกันสักหน่อยครับ โดยในแรกเริ่ม Honda ได้ทำการเปิดตัวรถต้นแบบในชื่อว่า City Adventure Concept ในงาน EICMA ปี 2015 จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป 2 ปี ภายในงาน EICMA ปี 2017 ก็มีการเปิดตัวรถของจริง พร้อมปล่อยออกสู่ท้องตลาดในชื่อว่า X-ADV นี่เอง โดยทาง Honda ตั้งเป้าหมายที่จะให้เป็นรถสกูตเตอร์สายลุย ขับขี่ได้ทุกสภาพถนน ทั้งทางเรียบและทางขรุขระ โดยการหยิบเอาเทคโนโลยีเครื่องยนต์และเกียร์จาก NC 750 มาพัฒนานี่เอง จนกลายเป็นรถยอดนิยมอันดับต้นๆ ในตลาดยุโรป และที่สำคัญครับ มันยังเป็นรถที่แตกสายพันธุ์มาจาก Integra 700 หรือก็คือบรรพบุรุษเดียวกันกับ Forza 750 นี่เองครับ ทีนี้เราจะมาดูสเปคกันครับว่า X-ADV โฉมใหม่ให้อะไรมาตั้งแต่ที่โชว์ตัวในงาน EICMA ที่ผ่านมาบ้าง อย่างแรกเลยครับ คือเรื่องของเครื่องยนต์ที่ยังรักษาเอกลักษณ์ความขลังเอาไว้อยู่ ด้วยเครื่องสูบคู่เรียงขนาด 745 ซีซี ลูก 77 ชัก 80 ระบบหัวฉีด PGM-FI ส่งกำลังด้วยโซ่ ให้กำลัง 43.1 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตร และส่วนที่สำคัญของ X-ADV ที่อัปเดตเข้ามานั่นก็คือเรื่องของดีไซน์ fairing ที่คม ดุดัน ทำจากวัสดุ Dura Bio และวัสดุรีไซเคิลเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ไฟหน้าแบบ LED ไฟเลี้ยวและไฟ Daytime Running Light รวมอยู่ในเส้นสายเดียวกัน เบาะนั่งดีไซน์ใหม่เสริมยูรีเทนให้หนาขึ้น 10%นั่งสบายมากกว่าเดิม คันเร่งไฟฟ้าปรับโหมดทั่วไปได้ถึง 4 โหมด คือ Standard Sport Rain และ Gravel และยังมีโหมดพิเศษอย่าง User ที่สามารถตั้งค่าส่วนต่างๆ ได้ตามใจเรา เกียร์ออโต้ 6 สปีดคลัตช์คู่ DCT มีการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้ไวขึ้น และหนึ่งในไฮไลท์เด็ดเลยครับ คือระบบ Cruise Control และระบบเชื่อมต่อ Honda Road Sync ในส่วนของสี X-ADV เปิดตัวสีดั้งเดิมมาให้ถึง 3 สี ซึ่งก็คือ Graphite Black Matte Deep Mud Grey และ Pearl Grey White ให้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 433,000 บาท นอกจากนี้ครับยังเปิดตัวสี Special Edition ที่ออกแบบลวดลายในสไตล์ Cyberpunk อย่างที่เราได้เห็นกันในงาน EICMA ที่ผ่านมาครับ ในราคา 438,000 บาทอีกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของ X-ADV ปี 2025 ที่เราพามาดูกันครับ สวยมากๆ ก่อนจบคลิปนี้บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณประทับใจอะไรในตัวรถ X-ADV โฉมนี้บ้าง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ